อืม
เรื่องของเงิน Digital Wallet สักนิดหนึ่งดีกว่า นายกวันนี้เข้าสภาไปชี้แจง เพราะวันนี้มีกระทู้ถามสด โอ้โห ถล่มกันค่อนข้าง
ไม่ไม่วันนี้เป็นพรบงบประมาณเพิ่มเติม
อ่าพอพรบงบประมาณ แต่มีดูเหมือนว่ามีการถามเรื่องนี้ด้วย
ใช่
อืม
ก็ก็วันนี้ คือร่างตัวนี้มันเป็นร่างพรบ งบประมาณประจำปี
อ่า
งบประมาณเพิ่มเติมประจำปีสองห้าหกเจ็ด
ครับ
พูดง่ายๆว่าพรบงบหกเจ็ดเมื่อผ่านไปเมื่อเดือนมีนาเมษาอ่ามีนาที่อภิปรายกันเนี่ย
มีนา มีนาประมาณนี้ช่วง อืม
แล้ว ช่วงนี้ยังอยู่ในปีหกเจ็ดอยู่
อืม
มันยังมีช่องในการทำขาดดุลเพิ่มเติม
อ่า
เขาก็เลยไปเอาตัวนี้มา
อืม
ว่ามันยังมีช่อง กู้เพื่อขาดดุลเพิ่มเติมได้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
อืม
ล้านบาท
ครับ
เสร็จปุ๊บมันก็มีรายได้รัฐบาลที่จะมาอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาทเพราะนั้นเขาก็เลยทำเป็นร่างพรบงบประมาณเพิ่มเติมตัวนี้
อืม ครับ
แก้ไขเพิ่มเติมร่างงบปีหกเจ็ดเนี่ยเพิ่มมาอีก
อืม
หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท ก็เอามาแล้วก็จะ เริ่มลงทะเบียน
อืม
หนึ่งสิงหาใช่ไหม
ครับ
เริ่มลงทะเบียนเนี่ยนัยยะมันก็คือว่ามีเป็นงบผูกพันแล้วว่าปีหกเจ็ดเนี้ย
ครับ
ได้สัญญากับประชาชนแล้วผูกพันกับประชาชนว่าจะต้องจ่ายหมื่นบาท
อืม
เพราะนั้นงบหกเจ็ดมันก็จะถูกเป็นงบผูกพันตั้งกองไว้เอาไปรวมกับงบหก
ครับ
แปด
อ่า
รวมแล้ว สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท
อ่า
สำหรับเอ่อเตรียมรับไว้สำหรับ คนห้าสิบล้านคน
อืม
ที่จะได้เงินคนละหมื่นเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าตังค์
อืม
wallet
ครับ แต่ได้แน่
อืมก็ก็ได้แน่ๆแล้วเพราะร่างตัวนี้ก็ดูดูกลิ่นอายการอภิปรายไม่ค่อยฆ่าฟันกันเท่าไหร่ในสภานะ
ๆ อืม อืม ครับ
ก็ยังว่ากันเป็นเหตุเป็นผลอยู่เพราะฉะนั้นผมว่าตัวนี้ก็แม้ว่ามติของพรรคร่วมฝ่ายค้านจะมีออกมาแล้วว่าไม่รับหลักการ
อืม
ร่างตัวนี้เลยแต่ถึงที่สุดก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยชัดเจนว่ายังไงนี้เป็นนโยบายเรือธงของพรรคแกนนำคือเพื่อไทยเรื่องนี้ก็ผ่านให้ได้ไม่ผ่านนี่เป็นเรื่องใหญ่ไม่ผ่านนี่ ตกเก้าอี้กันเป็นทุกทุกคนนะทุกพรรค
อ่า
นั้นผมก็ไม่เชื่อว่าไม่ผ่านนะ
เออ
ซึ่งน่าจะลงมติกันในเย็นในในค่ำวันนี้
ครับ
ในวาระแรกนะก็หลังจากนั้นก็ตั้งกรรมาธิการ
อืม
สักสัปดาห์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอาเข้าสภาผ่านแล้วก็ส่งไปสวแล้วก็ไม่มีปัญหาละงบก้อนนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านก็จะไปรวม
อืม
ทีนี้วันนี้ที่นายกพูดเนี่ยนายกจะให้ภาพรวมทั้งหมด
ครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยประเทศเราเนี่ยมีหนี้สาธารณะเท่าไหร่
อืม
มีเงินงบสำหรับการลงทุนเท่าไหร่
อืม
แล้วงบลงทุนตัวเนี้ย
อืม
จะแบ่งออกมาส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนใหญ่ๆเลยแหละเอามาทำสำหรับกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืมอืม อืม
ด้วยพายุใหญ่
อ่า พายุหมุนลูกใหญ่นี่แหละ
พายุหมุนลูกใหญ่
อืม
เวอร์วินเนี่ยซีรีส์เกาหลีอยู่
ครับ อ่า
ตัวเนี้ยเอามาสำหรับกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ คือ แต่ก็ยังมีบางคนท้วงอยู่เหมือนกัน อย่างเมื่อวานมีสสพรรคฝ่ายค้านคนหนึ่งก็ก็บอกว่ามันมันส่อนะ เรื่องของการใช้งบแบบนี้ ดูเหมือนว่าท้วงแบบนี้มาค่อนข้าง
คือเขาท้วงเขาท้วงทุกเรื่องอะฮะคือหมายถึงว่าก็ก็เป็นหน้าที่เขานะอันนี้ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรมากไม่ได้ว่าอะไรละฮะเพราะเขาท้วงมาตั้งแต่ว่าตอนแรกจะกู้
บ่อย อืม อืม
จะเป็นออกเป็นพรบใช้เงินนอกงบประมาณเลยเงินนอกงบประมาณก็ก็ก็ท้วง
ครับ อืม
พอจะใช้พอบอกว่าไม่เอาละไม่เอานอกงบประมาณแล้วจะใช้งบประจำปีละก็คืองบประจำปีความหมายก็คือว่าต้องออกเป็นพรบ
ครับ อืม
ฝ่ายค้านตรวจสอบได้
อืม
สภารับผิดชอบร่วมกันรัฐบาลรับผิดชอบเป็นหลักใช่ไหมก็
ครับ อืม
หกเจ็ด หกแปดบวกกันรวมกันก้อนนี้อยู่ในงบสมดุลซึ่งถูกกฎหมายทุกประการ
อืม
เพราะว่าไอ้ไม่ใช่อยู่ในงบสมดุลอยู่ในงบประมาณประจำปี
ครับ
ถูกถูกกฎหมายทุกประการเพราะว่ามันมีพรบวินัยการเงินการคลังกับพรบ
อ่า
งบประมาณวิธีงบประมาณสองตัวเนี้ยจะเป็นตัวกำหนดเป็นกติกาการใช้เงินของรัฐบาลว่า
อืม
ขาดดุลได้ไม่ได้เกินได้ไม่เกินเท่าไหร่
ครับ
ขาดดุลแปลว่ากู้มาได้ไม่เกินเท่าไหร่
อืม
กู้มาได้ไม่เกินเท่าไหร่แล้วต้องเป็นงบลงทุนเท่าไหร่
อืม
ต้องเป็นใช้หนี้เท่าไหร่มันถูกกำหนดไว้ทุกเม็ด
อืม อืม
แต่มันกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าอ่า
ซึ่งรัฐบาลก็ทำตามนั้นทุกอย่าง
ครับ
แบ่งเป็นหกเจ็ด หกแปดเอามารวมกันเป็นก้อนใหญ่แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ด้วย wallet ทีนี้ตัวนี้มันถูกต้องทุกอย่างมันจะมีข้อที่ไม่ถูกต้องอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงที่ฝ่ายค้านก็ท้วงติงอีกว่าตอนแรกว่าจะมีเงินธกสบวกมาอีกก้อนหนึ่ง
อืม เออ
แล้วก็ค้านอีก
อืม
เขาค้านวิธีการใช้เงินนอกงบประมาณแล้วกู้ทั้งก้อนไม่เอาละก็รัฐบาลก็ถอย เรียกว่าถอยเดี๋ยวรัฐบาลจะด่าไหม
ไม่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 ได้
ก็ถามก็ก็อย่างนั้นอ่ะก็เอางี้ละกัน
ก็เปลี่ยนใช้วิธีการเปลี่ยน
เอาเอาใจฝ่ายค้านหน่อยก็คือว่าเชื่อตามคำแนะนำของฝ่ายค้าน
อ่า เออ อืม
ก็ถอยมาใช่ไหมก็ออกมาเป็นพรบงบประมาณปีหกเจ็ด
อืม
หกแปดรวมกันแล้วก็มีเงินธกสก็ค้านอีก ก็ค้านอีกเขาก็ถอยอีก
อืม
ธกสไม่เอาละเพราะว่าจัดการได้
อืม
ยังไงฉันก็จะต้องดันให้ได้เรือธงตัวนี้เขาเชื่อมั่นมากว่ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งผมเองก็เชื่อนะว่าอย่างน้อยมันดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นก้อนใหญ่ถ้าจะไปทำประปราย
ครับ อืม
สมัยคุณประยุทธ์เนี่ยใช้มากกว่านี้นะ
เออ
ตอนนั้นเป็นพรบ แล้วก็ขยับแก้กฎหมายก่อนนะขยับเพดานวินัยการเงินการคลังก่อนเพดานหนี้สาธารณะ
อืม
เสร็จปุ๊บก็กู้มาหนึ่งล้านกว่าล้าน
เออ
ใช่ไหมตอนนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นดีเห็นงามด้วยแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนไปละเขาไม่เขาไม่เห็นดีเห็นงามตัวนี้ใช้เงินน้อยกว่าประยุทธ์เยอะ
เออ อืม
แล้วไม่ได้ใช้วิธีแบบประยุทธ์เพราะประยุทธ์จ่ายแบบประปรายประปราย กระปิบกระปอยมาก
อืม
ให้คนละพันบ้างแล้วไม่ให้ทั่วหน้าด้วยให้มาทีละครึ่งครึ่งเราเที่ยวด้วยกันบ้างผ่านโครงการต่างๆแล้วมันได้ผลอะไรล่ะ
เออ เออ อืม
ผมก็เลยคิดว่า อันนี้เนี่ย รวบมาแล้วจ่ายเป็นก้อนใหญ่แล้วก็ทุ่มลงไปเลยอันนี้
อืม
มันไม่ใช่วิธีเดิมแน่ๆไม่ใช่วิธีเดิมๆแน่ๆเพราะนั้นมันอาจจะหวังผลได้จริงๆก็
อืม อ่ะเดี๋ยวรอดู
ว่ากันไป
ครับ
ฮะมันก็จะมีรายละเอียดอีกฮะ
อืม
เรื่อง Digital Wallet เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีดราม่านะมันจะมีดราม่าอีกเยอะเช่น
เยอะ
ร้านค้าใช้ต่อร้านค้าได้ไหมอะไรยังไงเดี๋ยวจะมีเรื่องนี้ตามมาซึ่งความชัดเจนจะอยู่ที่วันที่
เออ
ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนายกจะแถลง
เออ จะแถลงเอง
หนึ่ง สิงหาจะเริ่มลงทะเบียนแล้ว
อืมอ่ะเดี๋ยวรออดใจรอครับสำหรับ Digital Wallet